เรือสตูลมาแล้วครับพี่น้องครับนี่เรือสตูล
ไหน เล็ก
อะไรนะ
กด
เรือสตูล โชคบุญพาเรือสตูลและเรือระนอง ระนองไงนะ
ก่อนเป็นเลือดบ้าง
เนี่ยโชคบุญพาสองเรือระนองมาขึ้นปลาเนี่ยนะ โชคบุญพา บุญนำพาให้เรามาเจอกัน ใน เข้าเทียบท่าของภูเก็ตนะครับมาขึ้นปลาที่นี่ โชคบุญพา แสดงว่าเรือก็ลากแถวๆนี้แล้วมั้ง ใช่ไหม ไม่เสียนะ ว่าเรือก็ลากแถวๆนี้